ตรงนั้นน้ำไม่ลึกว่ะ กระบอกติดแหแล้วตัวนึง กระบอกกับนวลจันทร์มันอยู่รวมกันครับ แยกไม่ออก นี่ปลากระบอก โดนกระบอกหลายตัวมั้ง กระบอกก็ไซส์ดีนะ สองตัว ติดสูงเลย กระบอกสองครับ ไอ้บอกสองตัว เสร็จไม้บานเลย ปลากระบอก เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ครับกระบอกสองตัว เอากระบอกออกก่อน ออกง่ายอยู่ ปึ๊บ